ในส่วนของการเยี่ยมให้กำลังใจกลุ่มเปราะบางที่จังหวัดปัตตานีกันบ้างค่ะในอำเภอเมืองปัตตานีได้นำทีมปลัดอำเภอลงพื้นที่ในการเยี่ยมกลุ่มเปราะบางค่ะ นายวันสุกรีแวมามะในอำเภอเมืองปัตตานีนำทีมปลัดอำเภอและผู้นำท้องถิ่นลงพื้นที่เยี่ยมกลุ่มเปราะบางตามแนวทางอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขซึ่งที่ผ่านมาอำเภอเมืองปัตตานีได้มีการบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการลงไปเก็บข้อมูลกลุ่มเปราะบางเพื่อจำแนกประเภทของความต้องการความช่วยเหลือจึงได้นำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ประมวลผลและนำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าให้การช่วยเหลือให้ตรงจุดสิ่งสำคัญคือผู้นำชุมชนต้องเข้มแข็งพร้อมที่จะรับรู้ปัญหาของคนในชุมชนเพื่อเป็นตัวกลางในการประสานความช่วยเหลือโอกาสนี้ในอำเภอเมืองปัตตานีได้มีการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับกลุ่มเปราะบางและครอบครัวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น
ร้อยตรีอรัญชัยดวงสอนยาทำการแทนผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ 2205 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 22 ครับนำกำลังพลร่วมบริจาคโลหิตให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดปัตตานีเพื่อเป็นโลหิตสำรองหลังปัจจุบันปริมาณโลหิตในธนาคารเลือดของทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศขาดแคลนสวนทางกับความต้องการใช้โลหิตของผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเหล่ากาชาดจังหวัดปัตตานีจึงได้ออกหน่วยรับบริจาคโลหิตจากผู้มีจิตศรัทธาเพื่อให้มีโลหิตสำรองอย่างเพียงพอต่อการรักษาพยาบาลผู้ป่วยที่มีความจำเป็นต้องใช้โลหิตในการรักษาครับ